มีหลายคนสงสัยถามเข้ามาว่าความต่างระหว่าง F1 ตัวเก่าและตัวใหม่ สองตัวนี้ที่สุ่มมาได้แตกต่างกันยังไง แตกต่างกันอย่างเด่นชัดที่สุดก็คือ ไม่ใช่สี ไม่ใช่แม็ก เครื่องยนต์ต่างหาก ตัวเก่านั้นใช้เป็นเครื่องยนต์แบบน้ำมันนะ ส่วนตัวใหม่นั้นใช้เป็นแบบพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเอง เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเทียบความเร็วให้ดู คันเก่าเนี่ยอัตราเร่งค่อนข้างที่จะสูงและดีมากๆ ส่วนในเรื่องของความเร็วนั้น ความเร็วยังไปได้เรื่อยๆเหมือนเดิมไม่มี limit ชีวิตกันเลย ส่วนในเรื่องความเร็วของรถไฟฟ้านั้นอัตราเร่งดีเยี่ยมเหมือนกัน แต่มันจะให้ความรู้สึกแบบ slow life สุดๆเลย เพราะว่าเครื่องยนต์มันเงียบมาก มันจะไม่มีเสียงเครื่องยนต์ซิ่งๆ เหมือนกับเจ้าตัวของตัวเก่านั่นเอง พอไม่มีเสียงเครื่องยนต์แล้วรู้สึกว่ารถไม่แรงเลยแฮะ แต่ในส่วนตัวรู้สึกว่าแบบเครื่องยนต์สามารถเร่งเครื่องได้เร็วกว่ามากๆเลยนะ อัตราการเร่งนี่ดีกว่ามาก และดูเหมือนว่าเจ้าตัวไฟฟ้าเองก็ไม่มีความเร็วที่ limit เหมือนกัน น่าจะ unlimit ขับเร่งได้เรื่อยๆเว้ย ถ้าไม่ชนอะไรนะ น่าจะสามารถไหลขึ้นถึง สามร้อย ได้เหมือนกันเลย และตัวเก่านั้นยังสามารถทำการผลักรถอย่างนี้ได้ แต่สำหรับเจ้าตัวใหม่ผลักไม่ได้นะจ๊ะ เอาล่ะฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe ด้วยถ้าอยากเห็นความเร็วที่แท้จริงอีก อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากเห็นคันไหนวัดกับคันไหน